พฤศจิกายน เปิดโลกทั้งใบ รู้ทั้งจักรวาลกับ New Explorer เดินทางไปกับผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาตัวรอด เพื่อสำรวจพืชและสัตว์สุดตระการตาในป่าของสหราชอาณาจักร
ป่าคือที่ที่ผมชอบสำรวจมากที่สุด ร่องรอยเล็กๆน้อยๆอาจนำเราไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้
ในผจญภัยในป่าอังกฤษ อพยพไปยังแอฟริกาใต้ เพื่อหาคำตอบว่าพาเหรดปลาซาดีนสำคัญอย่างไรต่อปลากระเบนแมนต้า
ฉันแทบรอการย้ายที่ทำงานไม่ไหวเพื่อค้นหาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่ซาดินรัน มีแมนต้าอยู่ไหม พวกมันทำอะไรเลียบชายฝั่งนี้
ในป่าสีน้ำเงิน สัมผัสธรรมชาติ สายลม และทะเลในไอร์แลนด์ ดินแดนตะวันตกสุดของทวีปยุโรป
พื้นที่ไอร์แลนด์ส่วนมาก มันเคยถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง พอน้ำแข็งเคลื่อนที่มาจากทางเหนือ และทางตะวันออกเฉียงเหนือมันจะขูดผิวหน้าดิน
ในสำรวจดินแดนมหัศจรรย์ สำรวจความงดงามของซาร์ดิเนีย อิตาลี ไปกับชายผู้ออกท่องเที่ยว เพื่อระลึกถึงคำบอกเล่าจากผู้เป็นพ่อ
ผมเขียนจดหมายนี้เขียนถึงพ่อ เพราะดินแดนซาร์ดิเนียแห่งนี้ของพ่อคือสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างเราตลอดมา
ในผจญภัยในอิตาลี ทำความรู้จักกับโลกใบนี้ให้มากขึ้น ตลอดเดือนพฤศจิกายน ทางช่อง New Explorer Good TV โทร 020263399